อ่ะทีนี้เรามาดูเฮ้ยเมื่อวานนี้หลาย ๆ คนก็รอลุ้นว่าพรรคประชาธิปัตย์จะได้หัวหน้าพรรคคนใหม่หรือเปล่า
เออ
ตื่นเต้นกันแต่เช้าเลยนะโอ้ยเขาเรียกว่าสมาชิกพรรคเอ่ยสสพรรคเอ่ยตื่นเต้นแต่เช้าไปครบองค์ประชุม
ใช่ไหม
250
แต่คนไม่ตื่นเต้นน่าจะเป็นคนกล่าวบอกว่าขออำลาตำแหน่งอะนะ ก็ดูเสียงหมองๆอยู่นะ
มองๆแต่เขาก็ไม่ได้อยากทำหน้าที่ตรงนี้ต่ออยู่แล้วคุณจุรินทร์เนาะก็คือรับผิดชอบ
ครับ
กับพรรคประชาธิปัตย์ในที่ผ่านมาที่สอบตกนะคะ
ใช่
หลายคนเลยนะเสียเก้าอี้ไปหลายคนเลยนะ
อืม ใช่
เห็นชัดเลยอะ
เห็นชัดแต่ทีเนี้ยพรรคมีปัญหาแน่ๆทุกคนเพราะอะไรรู้ป่ะตอนเช้ามาครบองค์ประชุมจริงๆ250เพราะเขาบอกว่าเวลาโหวตเลือกหัวหน้าพรรคอ่ะจะต้องครบ250อันนี้เป็นไปตามกฎตอนเช้ามาครบแต่ไม่รู้ตกใจอะไรทุกคนตอนบ่ายหายไปเกือบ50คน สรุปเมื่อวานนี้จากแบบตื่นเต้นตื่นเต้นอ้าวเซ็งเลยสรุปก็โหวตไม่ได้
ล่ม
ล่มเลยเลือกหัวหน้าไม่ได้
คือองค์ประชุมเนี่ยน้องหลี่ท่านผู้ชมครับคือไม่ใช่250แล้วครบคือจริงๆพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมีสมาชิกพรรคทั้งหมด374คนแต่ว่าองค์ประชุมจะสามารถที่จะโหวตเลือกได้เนี่ยต้องมีสสหรือสมาชิกพรรคอยู่ในนั้นเนี่ย250คนขึ้นไป
ใช่ใช่ทีนี้อยู่ไม่ถึงตอนแรกอะอยู่ถึงตอนแรกมา250คือแบบครบแล้วก็คือสามารถโหวตได้
อยู่ไม่ถึง แล้วหายไปไหน
ไม่รู้ตกใจอะไรพี่จูนแล้วนี่คุณอภิสิทธิ์อุ้ยดูท่านมีอายุขึ้นนะ
ก็ทักทายกับคุณเฉลิมชัยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือเอาอย่างนี้เราทราบมาก่อนหน้านี้เนาะพี่จูนพี่อู๋เนาะ
ครับ
คือมีดร.เอใช่ป่ะที่จะแบบเฮ้ยดูแล้วน่าจะเป็นหัวหน้าพรรคได้นะ
ดร. เอสุชัชวี
ถูกปรากฏไม่เป็นถอนตัว
ถอนตัว
คือไม่เอาดร.เอไม่เอาทุกคนก็เอ้ยถ้าไม่ใช่ดร.เอเราจะใครอ่ะ
ถึงแม้ว่าจะเอาก็มีกฎข้อบังคับของประชาธิปัตย์ที่เขาบอกว่าถ้าจะมาเป็นหัวหน้าพรรคได้เนี่ยคือจะต้องเป็นสมาชิกพรรคอย่างน้อย5ปีคือดร.เอเนี่ยเพิ่งจะเข้ามา
ก็ไม่ได้อีก
ก็เลยถอยออกไป
หรือว่าถอยเพราะคุณสมบัติหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ก็ไม่ทราบ
อ่ะที่ดูมีความเป็นไปได้สูงคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอันนี้ยังแทงกัก ยังไม่บอกว่าเอาหรือไม่เอานะ
เจ้าตัวนะ
เจ้าตัวยังแทงกักอยู่แต่ว่าสมาชิกพรรคเอ่ยแบบก็มีส่วนสนับสนุนคุณอภิสิทธิ์ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีอีกคนนึงนะคะ
ครับ
คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเนาะ สนับสนุนคุณนราพันธ์แก้วทองเป็นรองหัวหน้าอันนี้ก็ดูภาษีได้เพราะอยู่กับพรรคมานานคุณนราพัฒน์ แก้วทองคนนี้ถ้าหากว่าคุณอภิสิทธิ์ไม่เอา จะเป็นคุณนราพัฒน์ได้หรือเปล่าที่สมาชิกพรรคจะโหวตให้เป็นหัวหน้าแต่ทีนี้เมื่อวานที่เขาบอกว่าตกใจแล้วพากันกลับ50คนเนี่ยเป็นเพราะคนนี้หรือเปล่า
ใคร
คุณติ่งมาริกา
อ๋อ
แล้วก็ชัดเจนที่สุดก็คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
คุณติ่งมาริกาแบบฉันจะเป็นหัวหน้าเองอย่างนี้เลย
ทางพรรคเนี่ยก็ได้มีการเปิดพื้นที่นะคะ
ก็ที่หลายคนไปแซวไงว่าติ่งส้มติ่งแดงต้องหลบไปติ่งมาริกามาแล้วอ่ะ
ในการให้ทุกๆคนเนี่ยได้แสดงเจตจำนงเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ตัดสินใจง่ายมากกับการที่ว่าเราจะวางสถานะตนเองอย่างไร
ไม่รู้นะอันนี้ตั้งข้อสังเกตเฉยๆเพราะว่าเอาจริงๆถ้าคุณติ่งมาโอ้โหบันเทิง
และพอมาถึงช่วงจังหวะที่ พรรคเนี่ยต้องการบุคลากรที่หลากหลายนะคะเพื่อแสดงให้
แกอยากเป็นแม่ทัพหญิงเหรอ
ใช่
ใช่
เห็นถึงการที่ว่า
ใช่ไหม
ใช่
เราสามารถที่จะขันอาสาได้อย่างไรและจะทำอย่างไร
เอาจริงๆเขามองว่าถ้าคุณติ่งมาบันเทิงคือภาพของประชาธิปัตย์ไม่ใช่
เป้าหมายสำคัญที่สุดที่เราสมัครก็คือว่าเราต้องการ
บุคลิกของคุณติ่งอะ คุณติ่งจะเป็นบุคลิกอีกแบบหนึ่ง
ปฏิรูป
ประชาธิปัตย์จะเป็นบุคลิกอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าคุณติ่งมัลลิกามาจริงๆแล้วได้เป็นหัวหน้าจริงบันเทิงแน่ๆฟังคุณติ่งดูว่าทำไมถึงอยากเป็นค่ะ
ที่ มีการเกิด กันตั้งแต่ต้นนะคะตอนที่มีการไปออกรายการต่างๆเราก็ตั้งใจอยู่แล้วว่า
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์นั้นคิดว่าก็ถึงเวลาแล้วที่คนรุ่นใหม่จะได้มีการ พาพรรคเนี่ยก้าวผ่านสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงนี้ให้ได้และที่สำคัญที่สุดการจะเป็นผู้นำเนี่ยมันจะต้องมีความที่ เข้มแข็งทั้งจิตใจและเข้มแข็งทั้งเรื่องของการที่จะต้องวาง status ต่างๆความร่วมมือต่างๆเพราะฉะนั้นก็เชื่อมั่นว่าการที่เราเนี่ยได้แสดงเจตจำนงในการที่จะทำงานก็มั่นใจว่าสมาชิกพรรคและก็มั่นใจว่าคนที่เป็น FC Fandom ของพรรคเนี่ยเขาจะได้มีความมั่นอกมั่นใจและอีกอย่างหนึ่งก็คือจะได้มีพละกำลังในการที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้และลุกขึ้นมาเพื่อที่จะนำพาพรรคเนี่ยก้าวข้ามสิ่งต่างๆไปด้วยกัน
สโมสรการท่าเรือนะคะ
รอดูไม่รู้ว่าจะประชุมเลือกหัวหน้าพรรคกันอีกทีเมื่อไหร่นะคะเลื่อนไปก่อนเมื่อวานนี้เฟลจ้ามาข้ามไปดูเรื่องของมาดามแป้งกันนิดนึงค่ะ
อันนี้น่าพูด
ไหนพี่จูนยังไง
คุณเล่าคุณเล่าคุณเล่าเดี๋ยวผมเสริม
ทำไมจ๊ะมาดามแป้งจะมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เลยจ๊ะ
ไม่ใช่พี่นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เอาเหรอ โอ้ย
เฮ้ยยังไงอะฟังมาดามแป้งหน่อยค่ะ
ในตอนแรกก็มีคนหลายคนมาถามถึงนะคะแล้วก็แต่ว่าทางครอบครัวทางสามีเนี่ย เป็นห่วงเรื่องเวลากับ กลัวว่าจะทำงานหนักมากเพราะทำสวมหลายหมวก อาจจะเวลาไม่เพียงพอแต่ว่า ก็ยังไม่ทราบนะคะวันนี้สถานการณ์มันค่อนข้างแย่จริงๆนะคะก็ต้องคิดให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็มองว่า ในฐานะที่เป็นคนที่อยู่ในวงการฟุตบอลเนี่ยจะทำยังไงให้ทุกอย่างเนี่ย ค่อยๆกลับสู่สภาวะปกติได้เนื่องจากว่า เป็นกีฬาที่คนเฝ้าติดตาม แล้วก็เป็นกีฬาที่ แป้งถือว่าเป็นกีฬาหนึ่งที่มีศักดิ์ศรีสูงมากในฐานะที่เคยเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมหญิงแล้วก็เป็นผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลชายเนี่ยคือทุกอย่างมีส่วนสำคัญ ลีกก็มีความสำคัญโดยเฉพาะลีกหนึ่ง
พ่อแม่ดูอยู่คิดว่าเหมาะสมไหมถ้าสมมติได้เป็นจริง
ถามว่าเหมาะสมไหมก็เหมาะนะ
ขุนศึกหญิง
ขุนศึกหญิง นี่
ประสบการณ์แกก็เยอะนะ
พี่จูนมองยังไงเอาอย่างนี้
แกมาที่ประชาธิปัตย์นี่แกไม่ได้มาเรื่องหัวหน้าพรรคนะคุณพ่อ
ใช่ ใช่ใช่
เป็น voter
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะคือมาดามแป้งปัจจุบันก็เป็นคือหมวกหลายใบจริงสามีเห็นไหมเมื่อสักครู่บอกสามีเป็นห่วงเดี๋ยวทำงานเยอะเดี๋ยวจะไม่มีเวลา
อ๋อ
เป็นทั้งประธานสโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับไหนจะทำงานเกี่ยวกับทีมชาติไทยอีกท่านผู้ชมครับไหนจะบริหารจัดการธุรกิจส่วนตัวอีกแล้วถ้าเกิดว่าหมวกอีกหนึ่งใบจะมานั่งตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยสามีบอกจะมีเวลาไหมเนี่ย
ใช่ ทุกวันนี้ก็คิวแน่นอยู่นะไม่รู้จองกันยังไงอะเนาะ
<laughs> งานราชงานหลวงเต็มไปหมดเลยนะ
โอ้บางทีก็ไปอยู่ต่างประเทศกับเซเลบดารา
จริงจริง
เออ
เอ๊ะถ้าเป็นจริงนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ยโฉมหน้าของสมาคมฟุตบอลจะเป็นยังไงเนาะ
มันก็
เพราะที่ผ่านมาบริหารโดยผู้ชายหมดไง
ทีนี้เสร็จมันก็จะต้องไปดูก่อนครับว่ามาดามแป้งเนี่ยข้อกำหนดหรือว่านโยบายในการบริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเขามีอะไรกันบ้างถูกไหมครับแต่มาดามแป้งตอนนี้คือที่บอกไปนะตอนนั้นอย่าเพิ่งไปพูดถึงเพราะปัจจุบันบิ๊กออสยังอยู่ถูกไหมครับ
เออ
สำคัญคือการถ่ายทอดสดก็คือเม็ดเงินอะไรต่างๆนานาเพราะว่าอันนี้สโมสรโดยตรงเลยที่จะได้รับผลกระทบแล้วก็นักเตะด้วยแล้วที2ที3เองเนี่ยก็ยังไม่จบเพราะคนเดือดร้อนเยอะท่านผู้ชมครับ11 กรกฎาคมนี้เห็นบอกว่าจะมีการประชุมกันซึ่งตัวมาดามแป้งเนี่ยไม่อยู่ในสภากรรมการ
อ๋อ
เมื่อช่วงเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับผมเสริมให้อีกนิดนึงครับทางด้านกกทครับการกีฬาแห่งประเทศไทยครับดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีท่านก็บอกนะครับบอกว่าจากเหตุการณ์ที่ซีเกมที่นักกีฬาเราอะ ฟุตบอลอะไปต่อยตีกัน
ต่อยกัน
ค่ะ
สตาฟก็ไปต่อยตีด้วยเนี่ยต่อไปครับท่านผู้ชมจะมีกฎข้อบังคับนะครับของการกีฬาแห่งประเทศไทยก็คือถ้าเกิดว่ากรณีนักกีฬาเนี่ยไปต่อยตีในสนามแบบนี้ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงไม่เพียงแต่นักกีฬาและโค้ชที่โดนนะสมาคมโดนด้วย
โดนด้วย
ก็ดี ดีเลยเอาแบบลงยาหนักหน่อย
ใช่เหมือนลูกทำผิดผู้ปกครองก็ต้องโดนด้วยอ่ะ
ยาแรง ใช้ยาแรงแหละจะได้สงบสงบกันนิดนึง
อ่ะว่ากันไป